คุณผู้ชมค่ะเป็นไหมว่าอยากจะรีดผ้าให้เรียบให้ง่าย แต่ว่าเตารีดไม่เคยให้ความร่วมมือเลย วันนี้ค่ะ ยี่สิบเก้า Shopping นะคะก็เลยมีเตารีดไอน้ำแบบยืนง่ายๆมาฝากกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้บอกลาการรีดผ้าแบบเดิมๆ วันนี้เรามาพร้อมกับตัวช่วยดีๆ กับเตารีดไอน้ำแบบยืด AJ รุ่น IR เก้าเก้าเก้า รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกำลังไฟสูงถึง สองพัน วัตต์ค่ะ ร้อนเร็วแล้วก็รีดง่าย การใช้งานง่ายมากแค่เปิดสวิตช์แค่นี้พ่นไอน้ำออกมาพร้อมรีดได้เลยนี่ค่ะ จากเสื้อเชิ้ตที่มันยับยับๆนะคุณผู้ชมนี่ค่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นคือรีดเรียบเลยอ่ะหรือว่าบริเวณสาบเสื้อหรือกระดุมปกติแล้วถ้าเป็นเตารีดทั่วไปเราไม่สามารถถูแบบนี้ได้ เห็นไหมทำให้คุณแม่บ้านนะใช้งานได้ง่ายแล้วก็เร็วมากขึ้นแค่นี้เสร็จแล้ว คุณผู้ชมค่ะรีบโทรสั่งซื้อตอนนี้ เราแถมเพิ่มให้กับราวตากผ้าอเนกประสงค์ สี่ ชั้น ปกติราคาเต็มอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้ ยี่สิบเก้า Shopping เราลดราคาให้เหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นแถมรับประกันสินค้าให้อีก หนึ่ง ปีเต็มๆ ทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครอยากได้กดด่วนเลยนะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก รีบโทรมานะคะ